ถ้าแกชอบมากอ่ะ ก็กินคนเดียวไปเลยสิ
พี่ๆคะ วันนี้แม่หนูทำกับข้าวไว้เยอะเลย พวกพี่มาทานด้วยกันนะคะ มีทั้งส้มตำมีทั้งแจ่วบอง แล้วก็อีกเยอะเลยค่ะ
เฮ้ย
ก้อย รีบเก็บเดี๋ยวนี้เลยนะ เร็วๆ
ใช่ เก็บเลยเก็บเลย
เก็บก่อนนะเก็บ
เหม็นอะไรอ่ะ อาหารพวกนี้เธอเอามาเหรอ
ใช่ค่ะ แม่หนูเป็นคนทำให้ คุณจินมาทานด้วยกันไหมคะ
นี่อาหารหรือว่าขยะกันแน่ ถึงได้เหม็นเน่าขนาดเนี้ย
ไม่เหม็นนะคะ หอมจะตาย คุณจินลองชิมดูนะคะ
เท้าฉันเลอะหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหนูเช็ดให้นะคะ
ถ้าแกชอบมากอ่ะ ก็กินคนเดียวไปเลยสิ อาหารเหม็นๆแบบเนี้ย แล้วบอกว่าหอม อ๋อ เป็นเพราะว่าดั้งแหม่ๆแบบนี้ใช่ไหม เธอถึงได้ดมว่ามันหอมอ่ะ
หนูขอโทษค่ะ
แล้วอีกอย่าง มาทำงานบริษัทใหญ่โต อย่ามาทำตัวบ้านนอกได้ปะ มันน่ารังเกียจ
บ้านนอกแล้วมันผิดตรงไหนเหรอคะ
ก็มันไม่เจริญหูเจริญตา ล้าหลังไงล่ะ แล้วเธออย่าไปเดินแถวบ้านฉันนะ เดี๋ยวหมาหาย เพราะว่าคนบ้านนอกอ่ะ ชอบกินหมาไงล่ะ แล้วอาหารพวกเนี้ย เก็บให้หมดด้วยนะ อย่าเอาอาหารสกปรกแบบเนี้ยเข้ามากินในออฟฟิศอีก แล้วอีกอย่าง เธอเป็นแค่เด็กฝึกงาน ถ้าฉันไม่ให้เธอผ่าน เธอได้กลับไปเลี้ยงควายที่บ้านนอกแน่
เป็นไรไหมอะ
ไม่เป็นไรครับ
ที่ผมมาวันนี้นะครับ คือผมอยากให้บริษัทของคุณช่วยทำโฆษณาสินค้าตัวใหม่ให้กับผมหน่อยครับ แล้วถ้าเกิดว่าบริษัทของคุณทำได้ดีเนี่ย ผมอาจจะจ้างบริษัทของคุณยาวเลยนะครับ
ยินดีมากเลยค่ะคุณผิง ว่าแต่สินค้าตัวใหม่ของคุณผิงคืออะไรเหรอคะ
อ๋อ นี่เลยครับ น้ำปลาร้า ปกติแล้ว คุณจินทานน้ำปลาร้าบ้างไหมครับ
อ๋อค่ะ ทานค่ะ เมื่อเช้านี้ จินยังทานกับน้องที่ฝึกงานอยู่เลยค่ะ
งั้นดีเลยครับ เพราะว่าถ้าคนที่จะทำโฆษณาให้กับผมแล้ว ทานน้ำปลาร้าไม่เป็นเนี่ย ผมกลัวว่าจะสื่อสารออกมาได้ไม่ดีครับ
จริงค่ะ ยังไงคุณผิงทิ้ง product ไว้ให้จินได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนที่จินคิดโปรเจกต์อะ จินจะได้ชิมไปด้วยคิดไปด้วยไงคะ
ผมว่าไม่ดีกว่าครับ ผมอยากให้ชิมตอนนี้เลย เพราะว่า ผมเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว เอามาเลยครับ เต็มที่เลยครับคุณจิน ส้มตำปูปลาร้า
อ๋อ จินแน่นท้องมากเลยค่ะคุณผิง พอดีว่า เมื่อเช้าทานเยอะไปหน่อย เดี๋ยวยังไงให้น้องๆเขาทานแล้วกันนะคะ ก้อย เธอชิมสิ นี่ของโปรดเธอไม่ใช่เหรอ มาเร็ว
ผมว่า คุณจินเป็นทั้งหัวหน้า แล้วก็เป็นคนที่จะคิดโปรเจกต์นี้ให้กับผม คุณจินนั่นแหละครับ เป็นคนชิมดีที่สุด
อืม ค่ะ
ทำไมล่ะครับ หรือว่า คุณจินไม่ชอบทานน้ำปลาร้า
<laughs> ชอบสิคะ
ผมว่าเราคงคุยกันยากแล้วล่ะครับ เพราะว่า คุณจินน่าจะไม่เข้าใจหัวอกคนอีสาน ที่เป็นลูกค้าหลักของสินค้าของผม
<laughs> เข้าใจสิคะ งั้นเดี๋ยวจินชิมเลยนะคะ
ทำไมคุณจินทำสีหน้าอย่างนั้นล่ะครับ หรือว่า น้ำปลาร้าแบรนด์ของผมไม่อร่อย
<laughs> อร่อยค่ะ เนี่ย ของโปรดจินเลยนะคะ
ทานเยอะๆนะครับ ขยะแขยง น่ารังเกียจ
คุณผิงคะ จินขอโทษนะคะ เดี๋ยวจินให้แม่บ้านมาทำความสะอาดให้ค่ะ
ที่ผมบอกว่าขยะแขยงน่ารังเกียจเนี่ย ไม่ใช่ส้มตำปลาร้าแน่นอนนะครับ แต่เป็นจิตใจของคุณมากกว่า
คุณผิงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
วันนี้ผมมาก่อนเวลา แล้วผมก็ได้เห็นพฤติกรรมแย่ๆของคุณหมดแล้วนะครับ
เท้าฉันเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเช็ดให้นะคะ
แกชอบมากก็กินไปคนเดียวสิ อาหารเหม็นๆ แล้วยังบอกว่าหอมอีกเหรอ อ๋อ เป็นเพราะว่าเจ้าเหม็นแมบของเธอสินะ คือว่าจินแค่อยากสอนให้น้องฝึกงานบุคลิกดีในสายตาคนอื่นนะคะคุณผิง
อย่าเรียกว่าสอนเลยครับ เรียกว่าเหยียดดีกว่า
แต่จินก็สอนน้องฝึกงานแบบนี้ทุกรุ่นเลยนะคะ
คุณไม่ต้องไปฝึกคนอื่นหรอก คุณไปฝึกจิตใจของคุณ ให้เลิกเหยียดคนอื่นไปก็ได้ก่อน การที่คุณกดคนอื่นให้ต่ำลง ไม่ได้ทำให้คุณดูสูงส่งเลยสักนิด คนที่จิตใจต่ำตมอย่างคุณเนี่ย ไม่ควรมีจุดยืนในสังคมนี้
คุณผิงหมายความว่ายังไงคะ
ผมก็จะโทรบอกเพื่อนของผมทุกคน ให้ยกเลิกจ้างบริษัทคุณ แล้วผมก็จะเอาเรื่องนี้เนี่ย ไปโพสต์ลงโซเชียล ให้ทุกคนได้รู้ว่า เจ้าของบริษัทนี้ เป็นพวกชอบเหยียดคน
คุณผิงทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าคุณผิงทำแบบนี้ บริษัทฉันก็เจ๊งสิคะ
ทุกคนครับ ถ้าทุกคนไม่อยากทำงานกับคนที่ จิตใจต่ำตมแบบนี้เนี่ย บริษัทผม ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ผมไปด้วยครับ
ฉันไปด้วยค่ะ ฉันทนความตอแหลไม่ไหวแล้วค่ะ
แล้วคุณล่ะ
ไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณผิง
เชิญคุณอยู่ในที่สกปรกสกปรก ที่เหมาะกับจิตใจคุณอย่างคุณไปคนเดียวนะครับ
คุณผิงคะ คุณผิงจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ คุณผิง